แปดสิบ ปีที่สี่สิบ Artemis มีขี้ หรืออาจจะ เกียร์ อาจจะ คือมี damage เยอะแต่ไม่มีพักการการ ตัว special ระหว่างเรียบเรียบนะ เพราะปึ้ง ถ้าตัว ครับสี่สิบแปดร้อยบอกถ้าตรงแอนเทมเพลทำงานครับถ้าเราจะใส่แล้ว เราไม่ได้งานฟัน ไม่ได้ดู ตายตายจริงๆแล้วมันจะน่าเบื่อ พักเลือดพักอะไรลงมา นี่เป็นตัวที่ติด นะ เกี่ยวกับการเทส ไอเรา โอ้ชุดพลัง ไม่ ไม่ไปอยู่ในตัวมัน ตอนครับสามฮะทั้งหมดแล้วนะฮะ อยากจะเล่นเหมือนเดิมนะแต่เปิดหัวก่อนเล่นหัวขอดูได้ อ่าแต่จริงแอนเชียนมันก็ ข้างหน้ามันก็มีภาคสาม ใช่ไหม มันมัน เก้าเก้าเก้า ได้ตั๋วนี้ด้วย มีไฟ